โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีผมว่าคิดทีวีกันอีกครั้งนะ วันนี้ผมจะมา เอ่อ ไอ จี เอฟ ซี กันครั้งวันนี้ผมจะมา บอก เอ่อช่องใหม่ของผมนะฮะ ขั้นแรกเพิ่มคุณ คุณพิมพ์ว่า O O R M H I M T U B นะครับ เนี่ยคุณก็จะเจอช่องนี้ เริ่มใหม่นะคะโอเค แล้วก็ถ้าไม่อยากหาแบบนี้ก็ถ้าใครติดตามผมอยู่นะคะ ก็เอ่ออีบ้าแล้ว ยังไงเนี่ยช้ามากเลย ก็ก็ไปช่องของผมนะฮะ เนี่ยชื่อนี้เลย แล้วก็ให้ท่านเนี่ยไปดูตรงนี้นะนี่จะมี ตรงนี้อยู่นะฮะนี่นี่เนื้อใหม่นะฮะ ไปนี่ฮะ เรียบร้อยครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับในช่องนี้นะพี่ช่องอื่นบ๊ายบาย